สวัสดีจ้ายามเช้าเช้าอากาศดีดีวันนี้ จอยจะไปห้างหาซื้อของ นี่มีใครมาเดินมารับเนี่ย แมวใครก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆนะจอยไปซื้อ fish and chips เพิ่งมาถึงบ้าน มีแมวมาเดินมารับนี่ จอยซื้อ fish and chips ไม่ได้ถ่ายตอนตอนซื้อนะ เดินตามมาละ แมวใครไม่รู้ อยู่แถวนี้แหละจ้ะนะ ก็อยู่แถวๆนี้แหละแมวอะนะ เห็นบ่อย จอยก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่จอยเข้าไปร้านค้านะเพื่อนๆนะ ตอนไปซื้อ fish and chips จอยไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกคนเยอะ จะถ่ายตอนนั่งกินให้ดู หิว ร้องตามอีกอะ <laughs> ร้องตาม แมวร้องตาม ตามมาแล้วที่มันตามจอยมาไม่ให้ตามเลยนะ มันได้กลิ่น fish and chips เพื่อนๆ มานี่มา bye bye ก่อนแล้วๆ Come here เมียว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  ตาม บ้านช่องไม่กลับแล้ว มานี่ Come here น่ะเรียกมาด้วย ได้กลิ่นอาหารฉันนะสิ ฮะเธอได้กลิ่นอาหารฉันนะสิ เธอถึงตามฉันมาเนี่ย แมวแถวนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ของจอยจ้ะเขาจะมาอยู่แถวนี้แหละ เห็นจอยเขาก็จะวิ่งตามตลอด ที่มันให้จับ เนี่ยมันได้กลิ่น fish and chips เพื่อนๆ <laughs> ฉลาดนะฮะฉลาดนะเราเนี่ยฮะ ฮะ ไปฉันจะเข้าบ้านหากินข้าวกินปลาละ โอเค ไปละเพื่อนๆ บ๊ายบายนางซะ บายนาง ไล่กลับไปละ จอยไล่กลับไปละ เข้าบ้านไม่ได้หรอกเข้ามาไม่ได้เพื่อนมา เข้ามาลื้อถังขยะสิลื้อถังขยะไม่พอโกยดินขี้ เจอกันข้างนอกบ้านพออย่างเงี้ย ได้ได้กลิ่น fish and chips จอยวิ่งตามจอยใหญ่เลย ฉลาดแมวนี่มันฉลาดนะ นี่จ้ะหน้าตา fish and chips ของอังกฤษก็จะประมาณนี้นะปลาทอดกับมันฝรั่งจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนถึงบ้านละ ถึงบ้าน ก็จะกิน fish and chips ก่อนไปทำงาน จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ก็ประมาณสิบกว่าปอนด์นะจ๊ะ กินของมันๆ ต้องดื่มโค้ก นะ ต้องดื่มพวกของแบบนี้ ซอสจอยก็จะมี มายองเนส นะ บีบ บีบยากยากนะเพื่อนนะ นี่ ชอบความมัน ไม่ได้กินทุกวันหรอกจ้ะนะ นานๆกินที fish and chips ไม่มีเงินซื้อกินทุกวันหรอก ก็นานๆกิน อันนี้ก็ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่เกลือไปแล้ว ใส่เกลือ ลงไปถ้าใครจะใส่น้ำส้ม อ่ะน้ำส้มที่ไว้กินกับ ไอเนี่ยกับไอเขาเรียกอะไรนะ กับ fish and chips เนี่ยก็ ก็ใส่ลงไปจ้ะ มันจะมีน้ำส้มสำหรับกินกับ fish and chips โดยตรงไง จอยไม่ชอบ จอยไม่ชอบไอ้นี่เนาะไอเขาเรียกอะไรนะ น้ำส้มสำหรับกินกับ fish and chips จอยไม่ชอบจ้ะจอยว่ามันเหม็นไง นี่ อย่างเงี้ยจ้ะอร่อยดี ไม่ได้ถ่ายตอนในร้านเขาให้ดูนะเพื่อนๆนะ คนมันเยอะ เกรงใจเขา ส่วนใหญ่จอยก็ไม่ค่อยจะถ่ายร้าน fish and chips ให้ดูอยู่แล้วจ้ะ เพราะว่า มัน ไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายอะไรได้ทุกอย่างไง บางอย่างมันก็นะ ต้องเกรงใจเจ้าของร้านไปเอากล้องไปถ่ายทั่ว มือถือถ่ายทั่วมันไม่ไม่ใช่จ้ะ มาจ้ะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเอาปลาอะไรทอดนะจอยไม่ไม่เคยถามเขา อันนี้ก็มันฝรั่งสดเอามาทอดจ้ะ บางคนก็จะมีเลมอนหั่นเลมอน บีบใส่จ้ะ ถ้าใครอยากมีรสเปรี้ยวนิดๆเนี่ย เนื้อปลาก็จะขาวๆแบบนี้ ส่วนใหญ่ fish and chips จะมีเกือบทุกเมืองนะในอังกฤษเกือบทุกเมือง แต่ว่าที่จะมีเยอะที่สุดก็ตามตามทะเลอะจ้ะ ในแถบของของประเทศอังกฤษเนี่ยคือแถบทะเลนี่จะ fish and chips ทุกเกือบมันมีหลายร้านอะนะ แต่ในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่จะมีอยู่สองร้านจ้ะร้าน fish and chips นะ เขาจะเปิดเป็นเวลาด้วย เปิดตอนเที่ยง ปิดก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสองโมงครึ่ง แล้วก็มาเปิดใหม่ช่วงเย็นๆจ้ะนะ เขาก็จะทอดร้อนๆให้เราเลย ทอดร้อนๆให้เห็น หิวเพื่อนๆ อันนี้ มายองเนสที่ผสมกับกระเทียมจ้ะ แมวกับขากลับอะแมวมันเห็นจอยเพื่อนๆแมวตัวนี้จะเห็นกันบ่อย แมวคนแถวๆนี้แหละ มันได้กลิ่นปลานะ แมวมันตามจอยมาจนถึงประตูอะ จะเข้าหลังบ้านอะ จอยเอาแมวเอาสัตว์เข้าบ้านไม่ได้นะจะบอกไว้ก่อน เป็นภูมิแพ้จ้ะแอนดี้ไม่ชอบ แอนดี้ เป็นภูมิแพ้ จอยชอบกินกับมายองเนสนะอร่อยบางคนก็กินกับกินกับซอสพริกก็ได้ แล้วแต่คนจะกินอ่ะ โทษทีเพื่อนๆเอ้ย นี่ รู้อยู่ว่ามันอ้วนไขมันเยอะแต่ว่านะ เราไม่ได้กินทุกวัน กินไปเถอะ กินไปก็เดี๋ยวก็ไปทำงาน นี่ ชอบใครชอบมันจ้ะ เสียงดังๆนะถ้าว่าได้ยินเสียงเขา ไอ้ ไอ้เนี่ยตอกตะปูเจาะฝาผนังนี่ข้างบ้านเขากำลังซ่อมแซมบ้านนะเพื่อนๆ เขามีช่าง มาซ่อมแซมบ้านเขา ห้องน้ำเขาแบบมันรั่วมาข้างล่างไงเขาเลยทำ ถ้ามาเที่ยวอังกฤษนะเพื่อนๆมาถึงอังกฤษนะไปเที่ยวตามทะเลอังกฤษอะ ไปลองกินเด้อ fish and chips ถ้าว่าไปไปถึงทะเลแล้วไม่กินนี่แปลว่าไม่ถึงทะเลจ้ะฝรั่งเขาบอก บางคนก็ใช้มือกินก็ได้แต่หยิบกินอะ จอยหิวอาหารเช้าจอย อาหารเช้าจอยจนเลยเที่ยงมาแล้วเนี่ย ต้องกินกับไอ้นี่นะวุชชีพีอ่ะแล้วก็กินกับ curry sauce นะอร่อย จอยไม่ได้สั่งมามันเยอะแล้วไง มาเด้อ จอยกินนี่ก็อิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลยจ้ะ บางทีเดินผ่านกลิ่นมันหอมอยากกินไง มะเขือเทศใส่ต่อ ซอสมะเขือเทศ กินอย่างเงี้ยจ้ะเขาจะไม่ได้เอามาแบบว่าใส่ถ้วยเล็กๆนะเอาแล้วก็เอาปลาไปจิ้มเอามันฝรั่งไปจิ้มให้ไม่อย่างนั้นเขาราดอย่างเงี้ยเลยจ้ะ การกินอย่างนี้แหละที่เนี่ยนะไม่มาแบบเปลืองถ้วยเปลืองจานเปลืองอะไรหลายๆอย่างหรอก บีบ แซ่บจ้ะ โอเคค่ะทุกคนคลิปมันจะยาวแล้วเนี่ยยังยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย